สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะวันนี้กุหลาบแดงก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกกันอีกนะคะวิธีปลูก หน่อบอนสี ให้เต็มกระถางแบบรวดเร็วทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ให้เขาแตกกอแบบแบบนี้นะคะนี่ นะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เนี่ยแตกแบบนี้เลยนะคะ ให้เขาแตกขึ้นมาเป็นพุ่มแบบนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันวิธีทำนะคะ และนี่ค่ะวันนี้จะขยาย ต้นบอนสีไก่สุดสงวนตัวนี้นะคะเพราะเลี้ยงมานานแล้วนะคะมันก็ จะอยู่หน้าตาประมาณนี้นะคะ และเนี่ย รู้นะคะว่ากำลังจะแตกหลอดแต่มันช้ามากนะคะปลูกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าทำยังไง เริ่มต้นนะคะเพื่อนๆตัดออกไปเลยนะคะ อันนี้นะคะอืม เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ เทออกมาเลยนะคะอยากรู้ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะคะแล้วก็ต้องการที่จะปลูกกับ กระถางอันนี้นะคะ จะปลูกกับกระถางอันนี้นะคะแล้วก็ วิธีเปลี่ยนกระถางนะคะเนี่ยค่ะ แล้วทำยังไงให้เขาแตกไวๆนะคะ เพราะช้ามากนะคะแบบนี้ บอนสีไก่สุดสงวนนะคะต้นนี้คือแบบว่าแตกหน่อช้ามากนะคะแต่ละ ต้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้แบบนี้มานะคะ แนะนำว่า เนี่ยลองทำแบบนี้ดูนะคะ อ่าเห็นไหมคะ เพราะว่ารากเขาแน่นมากแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้ววันนี้จะทำให้เขาแตก หน่อไวๆนะคะ ให้เขาแตกแบบเต็มกระถางเร็วๆนะคะไม่ปลูกแบบนี้แล้วนะคะ ช้านะคะไม่ทันใจที่อยากจะสวยนะคะ ช้ามากนะคะ นี่แหละค่ะ โอเคดูหัว ดูหัวนะคะ นี่ค่ะ หน้าตา นะคะ นี่ ออกมาแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ ทำไมสาเหตุไหนทำไมมันช้ามากนะคะ วิธีนะคะ เนี่ยค่ะหัวของมันนะคะ เห็นไหมคะ เห็นชัดไหมคะเนี่ย เพราะว่าซื้อเอ่อต้นนี้จะมี เลี้ยงต้นแบบ เคยผ่าหัวเล็กๆมาก่อนแล้วนานมากแล้วนะคะคือไม่ค่อยแตกนะคะ นี่เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ วิธีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปล้างรากให้สะอาดก่อนนะคะ และนี่ค่ะ หน้าตาที่ล้างเสร็จแล้วนะคะจะอยู่แบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ วันนี้นะคะ เราก็สามารถตัดแบบนี้ออกไปได้นะคะเพื่อนเนี่ย ตัดทิ้งไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าไม่งั้นเขาจะช้ามากนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำให้มันแตกหน่อไวๆกันนะคะ วิธีนะคะ มันอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยพอได้แบบนี้นะคะ วันนี้ต้องการที่จะปลูก ให้ได้ หลายกอนะคะ ในกระถางเดียวกันนี่ก็แตกแบบรวดเร็วนะคะ วันนี้ก็จะ เอาแค่ตรงกลางนะคะ เอาแค่ตรงกลางตรงนี้นะคะ ไม่ต้องมากนะคะ เพราะว่ารอบนอกนี้ไว้ให้เขาแตกนะคะ เราเอาแค่ตรงนี้นะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แคะเบาๆนะคะ แคะเบาๆนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าไม่งั้นเขาจะไม่ค่อยแตกหน่อง่ายนะคะ เพราะอยู่ลึกด้วยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ริมริมนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกแบบนึงนะคะ อันนี้ตั้งไว้ก่อนนะคะ และนี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็ ที่จริงให้ อ่า ให้เขาสะอาดกว่านี้นิดนึงจะได้มองเห็นนะคะ แต่ว่าถ้าเราผ่าแบบนี้แล้วไปโดนน้ำมือจะคันนะคะเพื่อนๆ เราเราล้างให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็มาทำถ้าว่าแบบนี้แล้วมันจะคันนะคะ แนะนำนิดนึงนะคะเพื่อน แล้วจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ ทำปลูกลงไปแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยหน่อเขาก็จะแตกออกมานะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าไม่ทำแบบนี้เขาจะแตกช้ามากนะคะ อันนี้คือทำให้เขาแตกเร็วๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยหน่อแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมานะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่เอาเอาตรงกลางออกนะคะ มันก็จะไม่แตกง่ายค่ะ ช้ามากบอนตัวนี้นะคะ เนี่ยพอทำแบบนี้มันจะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อันนี้หน่อที่กำลัง ที่มันรอนะคะ เพราะว่าในเมื่อต้นแม่มันไม่มีนะคะ มันก็ต้องแย่งขึ้นมานะคะ มันก็ต้องแย่งขึ้นที่จะ ขึ้นมาโดดเด่นนะคะ ถ้าไม่มีต้นแม่แล้วมันก็ค่อยๆแย่งแตกหน่อกันนะคะ แต่ถ้ามีต้นแม่อยู่มันจะช้า ก็เหมือนลูกนะคะ ที่รอให้แม่เลี้ยงตลอดนะคะ มันจะไม่แตกหน่อเองนะคะ แต่พอว่าเราทำแบบนี้นะคะ ลูกๆจะดิ้นรนหาทางหากินกันเอาเอง มันจะทำให้แตกหน่อเร็วมากเลยนะคะ เดี๋ยวมามาดูวิธีปลูกกันนะคะ นี่ตั้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ดินที่จะใช้ปลูกนะคะ เราจะใช้ดินแน่นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ดินที่ใช้นะคะกุหลาบแดงก็จะใช้ดินที่ ไม่ไม่ไม่แน่นนะคะ ใช้ดินที่ร่วนซุยนะคะ จากต้นปาล์มหรือว่าดินที่ดินที่ว่าเราหมักไว้นะคะ ใบมะขามหรือว่า ดินยังไงก็ได้ที่เพื่อนๆคิดว่ามันร่วนซุยนะคะ ที่คิดว่ามันร่วนซุยนะคะ ที่มันไม่แน่นนะคะ เนี่ยค่ะ นี่มันจะไม่แน่นนะคะ ดินแบบนี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็ผสมกับขุยมะพร้าวที่หมักไว้นิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างล่างรองพื้นด้วยดินต้นปาล์มนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ ดิน มะพร้าวสับที่หมักไว้นะคะ กับ ดินมูลขี้หมูเก่าๆนะคะ อันนี้ดินปาล์มด้วยนะคะ ก็ผสมลงไปนะคะ อันที่มัน เป็นขยะเยอะเราก็อย่าใส่ลงไปนะคะ เราต้องการไม่ให้ดินมันแน่นนะคะ อันนี้ที่จริงรองท้องได้นะคะเพื่อน อันนี้ เอามาแล้วก็ปลูกเลยนะคะ เพราะว่าถ้าทำแบบนี้ดินมันจะไม่แน่นนะคะ แล้วก็มันจะแตกกอเร็วนะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวมาปลูกกันนะคะ และที่ที่จะปลูกก็คือปลูกอันนี้ตรงกลางนะคะเพื่อนๆปักลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องฝังให้ลึกนะคะ เอาแค่ประมาณนี้นะคะ นี่แหละ เอาแค่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวพอเขาแตกก็จะเต็มนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ไว้ตรงกลางนะคะ อันนี้ขยับไปนิดนึงก็ได้นะคะ ทำไมนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาดินตัวนี้ใส่เพิ่มไปนิดนึงนะคะ ดินมะพร้าวสับนะคะเพื่อนๆ เขาจะได้ไม่แน่นแล้วก็ได้แตกหน่อง่ายนะคะ มันไม่แน่นไม่แน่นเกินไปนะคะ นี่แหละค่ะ จากนั้นนะคะรดน้ำลงไปเลยนะคะ รดให้อิ่มน้ำเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือ เนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วก็ไม่กี่วันนะคะ เขาจะแตกหน่อมาเร็วมาก เดี๋ยวไปดูที่กุหลาบแดงปลูกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ และนี่ค่ะ หน้าตาที่เคยปลูกไว้นะคะ ก็คือต้นไก่สุดสงวนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า เคยทำแบบนี้แล้วมันแตกมาดีมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใต้โคนของมันนะคะ ก็มันก็จะแตกออกมาเป็นเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราปลูก เนี่ยค่ะ ใบเป็นบางนิดนึงนะคะ เดี๋ยวหั่นใหม่นะคะ อ่าเนี่ยค่ะ คือเวลาเราปลูกนะคะ ตรงนี้หัวนึงนะคะ เพราะว่าตอนตอนที่ปลูกนะคะ มันจะอยู่แบบนี้นะคะ สองหัวนะคะ เพื่อนๆ สองถึงสามหัวนะคะ แล้วก็ พอปลูกไว้แล้วมันก็จะแตกออกมารอบแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตานะคะ ก็จะแตกออกมาแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราทำแบบนี้ค่ะ มันจะแตกเร็วมากเลยนะคะ ดีกว่าเราแยกหน่อนะคะ เพื่อนๆ ถ้าแยกหน่อมันจะช้านะคะ และถ้าทำแบบนี้นะคะ หัวนะคะ ได้เยอะมากเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ยิ่งยิ่งแยกยิ่งแตกนะคะ เพื่อนๆ แตกเยอะมากเลยนะคะ ดูหลอดนะคะ แย่งกันแทงหลอดเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ว่าได้ผลไหมนะคะ ได้ผลยังไงก็ทักมาบอกกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ คือ พอเราทำแล้วมันก็เออนะ นี่ค่ะ มันแตกออกมารอบหัวเลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ แยกนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ หัวของมันนะมันจะขึ้นมารอบที่จมตรงกลางนะคะ เนี่ย จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่หัวใหญ่นะคะ ที่ปลูกไว้ตรงกลางนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะขึ้นมารอบๆเลยเห็นไหมคะ มันจะขึ้นมารอบๆหัวของมันนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราปลูกสักสองถึงสามหัวข้างๆมันจะแตกขึ้นมาเร็วมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ โชว์น้องนิดนึงนะคะ <laughs> นี่ค่ะ อ่า ก็จะมีต้นอื่นด้วยนะคะ ที่ทำอยู่เดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะแตกเร็วมากเหมือนกันนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ไก่สุดสงวนนะคะ ต้นนี้นะคะ เมื่อก่อนไม่ยอมแตกหน่อนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรทำไมไม่แตกหน่อไม่แตกหน่อนะคะ แต่พอลองมาทำดูนะคะ โอ้ ตอนนี้หน่อเพียบแล้วค่ะ เมื่อก่อนไม่เข้าใจนะคะ ตอนนี้หน่อเพียบเลยค่ะ นี่ เต็มกระถางเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่รับชมคลิปกุหลาบแดงนะคะ